ทบทวนโอวาท ห้องแก้วสารพัดนึกวันอาทิตย์ที่สาม พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ่งที่เกื้อหนุนในการปฏิบัติธรรม ให้ใจของเราหยุดนิ่งได้เร็ว นั้นมีอยู่สี่ประการ ได้แก่ ประการที่หนึ่ง หัดมองโลกไปตามความเป็นจริง ตามหลักโลกธรรมแปด ซึ่งการมองโลกไปตามความเป็นจริงในที่นี้ ไม่ใช่หมายความว่า ให้มองโลกในแง่ดีหรือแง่ร้าย แต่ให้มองโลกไปตามโลกธรรม คือ เมื่อมีลาภ ก็มีเสื่อมลาภ มียศ ก็มีเสื่อมยศ มีคนสรรเสริญ ก็มีคนนินทา และเมื่อมีสุข ก็มีทุกข์ ซึ่งธรรมทั้งแปดประการนี้ จะวนเวียนอยู่ในชีวิตประจำวันของเราตลอดเวลา ดังนั้น เมื่อมันมากระทบใจของเรา เราก็ต้องไม่หวั่นไหว แล้วก็ทำใจให้เป็นกลางๆ ประการที่สอง ทำใจของเราให้เป็นกุศล ให้เบิกบาน แช่มชื่น และเยือกเย็นอยู่เสมอ ซึ่งใครที่เป็นคนขี้หงุดหงิด ฉุนเฉียว เจ้าอารมณ์ ใจร้อน หรือแง่งอนอะไรต่างๆ ต้องทิ้งไปให้หมด อย่าไปอนุรักษ์ไว้ แล้วก็ทำใจของเรานี้ให้ผ่องใส ให้เยือกเย็น สบายสบาย ประการที่สาม มองทุกคนเหมือนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย แล้วก็มีความปรารถนาดีให้กับทุกๆคน โดยไม่ว่าคนนั้นจะเป็นสามี ภรรยา พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย บุตรธิดา เพื่อนร่วมงาน หรือจะเป็นใครก็ตาม ก็ให้มองว่าเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ที่มีความเสมอเหมือนกันหมด แล้วก็มีความปรารถนาดีให้กับเพื่อนของเราทุกๆคน เมื่อเรามองอย่างนี้ สิ่งที่เราจะได้รับคือ ใจของเราจะสบาย ไม่หงุดหงิด ไม่ฉุนเฉียว และไม่เจ้าอารมณ์ง่าย อีกทั้งเวลาที่เราจะนั่งนอนยืนเดิน เราก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับ มีมิตรสหายอยู่ห้อมล้อมตัวเรา และเมื่อเราฝึกบ่อยๆเข้า ความรู้สึกเช่นนี้ก็จะเกิดขึ้นมาเอง ประการสุดท้าย หัดมองโลกให้ว่างเปล่า ไม่มีแก่นสาร คือ ไม่ว่าเราจะทำมาหากิน หรือทำภารกิจอันใดก็ตาม เราก็ทำไปอย่างเต็มที่ แต่ไม่ติดอะไร และวางใจเฉยๆ โดยให้นำสิ่งแวดล้อมต่างๆในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน มาเป็นอุปกรณ์ในการฝึกอย่างนี้ พอถึงเวลาเรานั่งสมาธิก็จะง่าย เพราะใจเราสบายและไม่ติดในเรื่องกระจุกกระจิกปลีกย่อย โดยมุ่งแต่เรื่องหลักใหญ่คือ เรื่องรักษาใจ เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในให้ได้ และพอเรื่องปลีกย่อยที่ทำให้ใจเราขุ่นมัวนั้นหมดไป ใจเราก็จะสบายและเบิกบาน เมื่อไปนั่งสมาธิ ยังไม่ทันนั่งขัดสมาธิ หรือตายังไม่ทันปิดสนิท ใจก็หยุดนิ่งแล้ว เพราะฉะนั้น ลูกๆจำไว้นะจ๊ะว่า ธรรมกายเป็นเป้าหมายของชีวิต ส่วนนอกนั้น เป็นเครื่องประกอบกันมา ซึ่งลูกๆต้องจับหลักตรงนี้กันให้ได้ และจะมีความสุขสบาย และจะเข้าถึงธรรมะภายในกันทุกคน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
สาธุ
จดหมายจากตะวัน
สวัสดี ดวงจันทรา เธอคือดวงตาฟ้าราตรี ฉันคิดถึงเธอทุกวินาที ไม่เคยมีวัน ลบเลือนจากใจ สบายดีหรือดวงจันทรา ท้องฟ้าคงมีแสงนวลใหญ่ เพราะยิ้มของเธอ นั้นสดใส ยิ้มด้วยหัวใจ เพื่อทุกทุกคน เหนื่อยบ้างไหม ดวงจันทรา ฉันรู้เธอล้าแต่เธอไม่สน เพราะใจของเธอมีสุขล้น อยากให้ทุกคนมีสุขใจ เราต่างก็มีหน้าที่ เพื่อทำโลกนี้ให้พราวสวัย แม้ไม่พบกัน ก็ไม่เป็นไร เพราะใจของเราคิดถึงกัน จบจดหมายจากใจถึงใจ ยังจำได้ไหม ลายเซ็นของฉัน จดหมายแผ่นนี้ จากดวงตะวัน ด้วยรักผูกพันถึงดวงจันทรา จดหมายแผ่นนี้ จากดวงตะวัน ด้วยรักผูกพันถึงดวงจันทรา เพราะใจของเรา คิดถึงกัน